ปื๊ดครับพี่น้องเบิ่ง ป๊าดพุ่นครับพุ่น พุ่นนะป๊าดโถ พุ่นครับผมปื๊ด พุ่นเมีย สวดสาดวะครับ ป๊าดพุ่นพี่น้อง เป็นเงาเลยพี่น้องเป็นเงาเลย เห็นเงียบๆเป็นเด้ปาดทู เงียบๆมันเป็นธรรมดาตัวครับพุ่นนะ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับพบปะกันอีกแล้วนะครับเนาะ กับบรรยากาศตอนแลงๆ ก็ออกมาหายามกุ้งคือเก่าล่ะครับเนี่ย พอได้ไปอยู่ไปกินหลังเลิกงานไปครับไปลุ้นไปชมกันครับสิโศกสิหมานบ่ อู้ บรรยากาศรอบข้าง โอ้ย ครับหาอยู่หากินไปเนาะครับเนาะ <laughs> บ่หมานหลายกับหมานหน่อย หมายเดิมๆ ขันไปไกลก็บ่ได้หรอกครับ ค่ำไว้ซุมื้อนี้ พอสิเข้าหน้าหนาวแล้วอากาศก็สิเริ่มเปลี่ยนแปลงใบไม้ก็สิเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว นะครับ เบิ่งหลังแรกนะครับแหกหมานว่าหลังแรก โอ้บ่มีผู้ใดมาใส่บ่น้อเนาะ แต่ทางเขามาน่ะเขาเจ้ามาใส่ดูอยู่ครับ โอ้ยป่านอย่างเนี้ยเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยขึ้นได้บ่เนาะเนาะโอ้ยของแน่พี่น้องเอ้ย หลังแรกแหกหมาน อู้ หม้องนี้บ่เคยพลาดจักเทื่อหรอกครับหม้องนี้ โอ้หันของแน่โอ้ยผลครับผล ฟังดูสิสวดสาดบ่ครับ ปื๊ดครับพี่น้องเบิ่ง ป๊าดผลครับผล ผลครับผม อืม ผลนะอึ้งตึงเลยครับอึ้งตึงเลย ป๊าดทั่ว ฟุกครับฟุกฟุก โอ้โห โอเคครับโอ้ยบรรยากาศยามแลง สุดยอด ผลครับผลโอ้ยเป็นตะวันซ้อนอยู่ครับผล ทั้งกุ้งทั้งปลา หลังเดียวนี่ พ่อกินเลย พ่อพ่อครับเหลือกิน เฮียก็ใส่ ห้ำกับข้าวหุงสุกนะครับด้วยกับน้ำมันพืชที่เราทอดทำกินแล้วครับเนี่ย จะได้เพิ่มกิน โอ้คักเลยครับเนี่ย คุณครับคุณโอ้ย ลือๆเลย มักมกก็มกมักอูก็อูเหรอครับเนี่ย จัดไป ครับโอ้ยงามๆสุดยอดเลยครับนี่พุ่นนะว้าตัว แบบนี้เนี่ยคุ้มคุ้ม หลังแรกแหกมานะครับแบบนี้ ขืมในไม่เว้ย โอ้ยครับพี่น้อง มองหันหลังไม่เป็นหลังแรกตัวเพียครับหลังแรกโอ้ลงสวนตัวนี้ไหม มันท่านหลังแรก คือเป็นหลัง ที่ที่สองไปเลย เออ ดูครับสิโศกสีมานบ่ มันไปเข้าหลังนั้นบ่แล้วคือเป็นเม็ดๆหึ หึมีบ่ล่ะ หึ โอ้ ทูเห็นนิ่งๆพุ่นน่ะพี่น้องโอ้นิ่งๆบนธรรมดาตัวนี้ โอ้โห เจ็บครับเจ็บบัดนี้ โอ้ นี่แหละครับนี่ พอได้อยู่ครับเนี่ยโอ้ กุ้งตัวงามเลยครับวานแต่สิบ่ถือเขียนเงียบๆ แต่ว่าแย่จนบ่ยัง ออกได้บ่ฮะ นี่แหละครับทอบแล้ว พอได้ตื้มกันครับผม ไปคนน่ะ บ่ตื้มปานใดเลย ครับหลังต่อไปครับผม โอ้ ลงหน้าลงหลัง โอ้เป็นตะมันด้วยครับหลังนี่ เบิ่งสถานการณ์แล้ว เพราะว่ายังบ่มีคนมาจอดเลยนะครับนี่เอามานี่ จากท่อน้ำมาทางผีแล้วครับ ดูครับสิมันคือว่าบ่ คุณน่ะอ้าตัว คือวายอีหลีครับคือวายอีหลี พูดน่ะป๊าดตัว พูดครับผมปื๊ด พูดเมีย อึ้งตึงเลยครับพูดน่ะ ป๊าดตัว ฟุกครับฟุก โอ้ย พูดครับพี่น้องโอ้ยคักเลย เจอสูตรเด็ด สูตรห้ำสูตร ข้าวหุงสุกสูตรน้ำมันหมูน้ำมันพืชนี่คักเลยครับผมโอ้ย ตะวันซ่อนให้ คุ้มครับคุ้ม คันใส่ถือบอกมันยังสี่ละครับพี่น้อง คุณนะ มานมาน สี่ก็เป็นตะมันอยู่ นี่นะครับเนี่ยโอ้คักเลยครับ เป็นเหล้าอูดหลุดเลย พุ่นนะจัดไปครับโอ้ยพุ่งออกดีแต่นอนเนาะ โอ้ พุ่นนะป้าดถั่ว โอ้ ลมดีแถวนอน ใส่วนไปวนมาอยู่เนี่ยครับมื้อหน้าก็จะไปใส่ทั้งพุ่นละครับเนี่ย ขากุ้งมันอวยไปอวยมาเนาะครับเนาะ ไปครับ ทางนี้บ่ได้ลงมาทางนี้ ส่งเดียวกันเลยเนี่ย สีมันขึ้นหลังมึงหันบ่ครับ โอ้ยนายแต่ผักจอกนี่แหละครับเนี่ย คนหมู่บ้านก็เชียร์ออกเบิดอยู่ เอามา มาขึ้นไม่ละ อึ๊บ พูดนะ พูดพี่น้อง สดสาดวะครับ ป้าดพูดพี่น้อง เป็นเงาเลยพี่น้องเป็นเงาเลย พูดครับผม โอ้โห ครับนี่โอ้อ่อนตัวนึกกันนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับเนี่ยพูดนะ กุ้งก็มีแต่ตัวงาม แต่ปลาซิว บ่เป็นปลาซิวหรอกครับปลาหยังบ่ ใส่ยามใดบ่เห็นตัวใหญ่ยักเทีย มันจะตัวรุ่นนี้แหละครับปลา นี่ครับเนี่ย จัดไปครับ พูดนะ โอ้ คนซ้อนปลาก็ได้หลายอยู่เนี่ยสุได้ซุปแป้งทอดแล้วครับบัดที่นี่ ซุปแป้งทอดกรอบเลย หมักเครื่องดีๆเนาะครับเนาะ อยากกินหยังกับแบบใดก็จัดเอาครับผม ทั้งก้อยกุ้ง ครับ หลังที่ห้า นะครับใส่ไกลๆกันมานี่แหละครับเนี่ย เรียงหลังเลย ปุ่นหลังนึงอยู่ปุ่นครับผมนะ ปลาไม้ปุ่น แม่นพับหรือบ่พี่น้อง โอ้ มุงพับแล้ว สวกมันว่าคือเป็นมิดมิด หื โอ้ย พุ่นนะ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่พุ่นนะเจ้ากุ้งอ้อยต้อย นะครับได้ซ้ำนี้แหละครับผม พอได้ตื่มกัน เขาดีสู้หลังไรก็สิดับแนวอีก แต่ก็บ่ดับหรอกครับเพราะว่ากุ้งมันหลาย ครับนี่ ก้อยน้อยๆพอได้ตื่มกันครับไป ลงไป อืม ก็ถือว่าหมานอยู่มื้อนี้แบบนี้ กุ้งนี่บางเขตก็บ่มีเด้อครับกุ้งนี่ คันทางได้ปลากาหลายๆนี่บ่มีเลยล่ะครับกุ้งปลากากินเบิด เพราะว่าน้องนี่บ่มีปากกาเนาะครับเนาะกุ้งเลยยัง หมากก็รัดล้วนพี่น้องเอ้ย มันนี่น้อยตัวนี้ บ่ใหญ่ปานใด โอ้ใส่ในแถววะ โอ้ ครับ สิมันบ่หลังสุดท้ายนี่ หืม โอ้คือว่ามีกุ้งจับพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อเนาะ สิมานบ่ยังบ่ทันขึ้นบ่ทันรู้ดอกครับมีหน่อยมีหลาย เห็นเงียบๆเป็นไดปลาทู เงียบๆมันเป็นธรรมดาตัวครับพุ่นน่ะ พุ่นน่ะปลาทู อืมว่าแต่สิบ่ถือก นี่ครับนี่พอได้อยู่ครับมีแต่ตัวงามพุ่นน่ะ โอ้ย หนวดกำลังอ่อนนะครับรุ่นน่ะ ว่าแต่สิบ่ถือกว่าหั่น ยกขึ้นเป็นนิ่งๆเป็นบ่เต้นบ่ดาว อึ๊บ ใส่ถึงหมองกุ้งเที่ยว หมองกุ้งไปก็ได้หลายแล้วครับ คันถือหมองกุ้งอยู่หน่อยก็ได้หน่อย ใส่ถือหมองบ่มีกุ้งนี่บ่ได้เลยล่ะครับ ใส่ละทางออกก็ได้ ไป ลงมาเด้อลงมาเด้อ ปล่อยหนึ่งนะครับ ผู้เดียวกินอิ่มพอดี ไปครับกุ้งเน้นๆอืมเปียกทั้งพีก็ขาดโอ้ยมันออกทั้งพีตัวนี้ไหม พุ่งไปใส่แน่นอนปัดนี้เนาะพ่อเอ๋ ไปบ่รอดดอก นี่ครับนี่โอ้ หลายอยู่ครับพุ่นนะ พ่อได้กินแรงกินง่ายอยู่ครับ หลายมืออยู่ นี่ก็ถือว่าโชคประมาณอยู่เนาะครับเนาะพ่อได้อยู่ได้กิน พ่อบ่ได้ซื้อเพิ่นกิน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าก็พบพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ สำหรับ เรื่องนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งนำลำด้วยเงินทองสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ